สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบของดอกกุหลาบบานนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีริบบิ้นตะละคังนะคะ ตัดอยู่ที่สี่เส้น ตัดอยู่ที่สี่สิบสองเซนติเมตร แล้วก็ริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ ตัดอยู่ที่สิบเจ็ดเซนติเมตร สำหรับริบบิ้นสีนะคะทุกคนจะใช้ริบบิ้นธรรมดาก็ได้นะคะ เหมือนตาละครังเหมือนกันก็ได้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นฐานสีกันเลย เราจะพับริบบิ้นลงให้ได้สิบเซนติเมตรนะคะ พับครึ่งลง เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ จากนั้นเราก็จะใส่เหรียญนะคะ พับเส้นบนลงมา เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ จากนั้นเราก็กดบีบให้แน่นนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมา เราก็จะพับเส้นสั้นรอบที่สองนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ กดบีบให้เป็นรอย แล้วก็พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำฐานสี่มุม เราจะเริ่มมุมนี้ก่อน จับริบบิ้นบิดมาในลักษณะนี้ แล้วก็โค้งปลายแหลม เดี๋ยวเราก็สอด เขาก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองทำเหมือนกันค่ะ บิดริบบิ้น โค้งปลายแหลม เดี๋ยวเราก็สอด ทำเหมือนกันให้ครบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้น สีนะคะที่เราตัดไว้มาสอดด้านหลังนะคะ จากนั้นเราก็ตะแคงนะคะ ตะแคงในลักษณะนี้แล้วก็จะจับริบบิ้นเรียงตรงกลาง อันนี้คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ จากนั้นเราก็บิดลงมานะคะ จับรวบแล้วเราก็บิด เราจะหมุนมาแค่หนึ่ง หนึ่งรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะสอดเส้นสีขาวก่อนนะคะ จับริบบิ้นในลักษณะนี้แล้วเราก็สอดตรงช่องฐานนี้ เพื่อนๆให้สอดเส้นสีขาวก่อนนะคะ บิดริบบิ้นในลักษณะนี้แล้วเราก็สอดเลย ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาจัด ให้แน่นให้กระชับนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบสีเหลืองนะคะ เราจะทำกลีบนี้ก่อนในลักษณะเราบิดอย่างนี้ บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ บิดโค้งลงแบบนี้แล้วเราก็สอดตรงฐานเลย ทำเหมือนกันทุกกลีบนะคะ บิดไปด้านหลังแล้วเราก็สอด ต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดนึงนะคะ เพราะว่า ริบบิ้นสีริบบิ้นกากเพชรใสเขาจะนิ่มๆหน่อย ก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะตัดริบบิ้นสีก็ได้นะคะ ไม่ตัดก็ได้ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบกลีบด้านนอกนะคะ จับริบบิ้นบิด ลงด้านหลังแบบนี้ แล้วก็บิด ในลักษณะนี้อีกรอบนะคะ บิดด้านหลัง บิดโค้งปลายแหลมเข้ามา แล้วเราก็สอดตรงใต้ฐานกลีบสีเหลืองนะคะ กลีบต่อไปทำเหมือนกันค่ะ บิดไปด้านหลัง บิด ปลายแหลมเข้ามาหาตัวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอด บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดโค้งปลายแหลมโค้งเข้ามาหาตัวแบบนี้ แล้วเราก็สอดใต้ฐานสีเหลืองนะคะ สำหรับริบบิ้นสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็ลดขนาดเอาก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราก็จะเก็บไว้ทำกลีบสีอื่นนะคะ เพื่อสลับทำกลีบสีอื่นก็ได้ ถ้ามันยาวเกิน เพื่อนๆก็ไปลดขนาดประมาณ สามสิบเก้า หรือ สามสิบ สามสิบแปด ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ เราจะใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ เพื่อนๆก็ใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบบานของเรา ค่ะ เพื่อนๆคะก็ชื่นชอบหรือว่ายังไงก็อย่าลืมติชมหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ